ใช้เกียร์ออโต้ขึ้นเขาอย่างไรให้ถูกวิธีนะครับ ไปดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเค GURU นะครับ ผมช่างเคนะครับ ทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้นะครับ ผมจะพาให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องเกียร์แต่ละชนิดกันนะครับ เกียร์ P มีไว้หน้าที่ก็คือจอดรถ สำหรับเวลาเราจอดรถในทางขึ้นเขาหรือลาดชันก็ได้ เราจอดในพื้นที่ราบก็ได้ แต่ไม่สามารถขยับรถเคลื่อนที่ได้นะครับ ต่อมานะครับเกียร์ R เอาไว้สำหรับในการถอยหลัง ถ้าต้องการเร่งความเร็วในการถอยหลัง เราก็แตะเลี้ยงคันเร่งไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาเกียร์ N เกียร์ N มีหน้าที่เอาไว้หยุดรถหรือจอดรถ แต่สามารถขยับเคลื่อนที่ได้ ต่อมานะครับเกียร์ D เอาไว้สำหรับเคลื่อนที่หรือเดินหน้า ถ้าเราต้องการความเร็ว เราก็สามารถเหยียบคันเร่งได้ ต่อมาเกียร์ B เกียร์ B นี้มีหน้าที่คือ เอาไว้สำหรับขึ้นเขาหรือลงเขาในทางที่แบบลาดชันมาก โดยเกียร์ B ก็คือหลักการก็คล้ายๆเหมือนเกียร์หนึ่งและเกียร์สอง เวลาเราเราขับขึ้นเขา ถ้าสมมุติว่าเกียร์ D มันไม่ได้จริงๆ เราก็ใช้ตำแหน่งเกียร์ B ในทางขับขึ้นเขาลงเขาได้นะครับ ซึ่งการใช้เกียร์นะครับ มันก็ขึ้นอยู่สถานการณ์ในการขับขี่นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เกียร์อย่างไม่ระมัดระวัง มันก็เกิดการที่เราไม่ถนอมเกียร์ เกียร์ก็จะพังเร็วขึ้นนะครับ เราก็ควรดูด้วยว่าในการขับขี่ของเราเนี่ยควรใช้เกียร์แต่ละชนิดแบบไหนนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราได้ทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ